ฮัลโหล ครับ นี่แม่นี่แม่ สรุปเจ้าอยู่ไสเนี่ย ผมมาฮอดอำเภอพังโคนแล้ว อำเภอพังโคนสกลนคร เอา เจ้าให้ข่อยไปไส ไปพังโคน แต่ตอนนี้เขาอยู่พังโคนนี่ไหม ไปครับไปสว่างว่าซั่น ไปสว่างแดนดินมันคนละเส้นเด้ครับ ปูนจะสั่งปูนมาแม่นบ่ ครับผมนี่ล่ะมาทางเดียวกันล่ะวาริชลาภอิหยังว่า ริชภูมินี่ล่ะ บ่แม่นอุบลอุบลนะวารินหยังวาริชลาภเด้ออุบลอันนี้วาริชภูมิ เอ้า นั่นเห็นบ่ เสียเฮาไปอิหยังก็ พุ่นน่ะไปรับอยู่ในเมืองพุ่นน่ะ แล้วร้านอยู่ไหนครับ โอ้ยฮู้เรื่องกันบ่เนาะมื้อนี้เนาะ เนี่ยมาสกลเนี่ย มาอำเภอ พังโคน แต่ว่าให้ผมไปอิหยังเกาะ วารินชภูมิ สรุปแล้วให้ไปไส ให้ไปรับก่อน อยู่ไสเกาะ สว่างแดนดิน <laughs> เอาเจริญละก็จะไปหาเจ้าสว่างซะนะโอ้ย ครับผมขึ้นรถแล้ว เอา แต่สรุปให้ผมไปไสเนี่ย สว่างแดนดินอ่ะขอให้สามตัวอย่างสว่างแดนดิน พังโคน อำเภอ วารินชภูมิวาริชภูมิอ่ะเจ้าเสียข่อยไปไส เขาบ่ได้ไปดอกอันอุบลนั่นล่ะวาริชลาภนั่นน่ะ เจ้าบอยข่อยมาแมันบ่ วาริชภูมิไหม ตอนนี้ผมอยู่ในวาริชภูมิเนี่ยกูหลงทางแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวผมไปไสบอกมา ให้ไปฮับอยู่ สว่างแดนดินแล้วมาลงของอยู่พังโคน แม่นบ่ โอ้ยตายแล้ว สรุปแล้วคือให้ผมไปฮับของเอาไปสั่นไปเดี๋ยวผมจะไปฮับสั่นครับแก้ว หลงทางแล้วล่ะมื้อนี้ วารินชภูมิ เงือดหลาย นี่ ผมมาฮอดหน้าโรงเรียน อหย่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีอหย่าง อีสาน อาซาน
ราชมงคล
ราชมงคลบ่ สกลนครครับ มาหลงอยู่อำเภอ วารินชภูมิ นะครับ แล้ว นัดกันลงของอยู่ อำเภอ เอียงก่อนปั้น ที่เชียงเพียวบ่ ฮะ มาลงของที่อำเภอ พังโคน สรุปมาส่งของ อำเภอพังโคน แต่ว่านัดผมมา อำเภอวาริชภูมิว่าซั่น มาพอมาอำเภอวาริชภูมิบอกผมไปรับที่ อำเภอ อิหยังก่อนแล้ว สว่างแดนดินโอ้ยมันคนละทางเลยพี่น้องเอ้ย เงือดลาย ผมสิไปนอนอยู่ที่พังโคนนี่บ่มื้อนี้หมอลำเมียงบุมามื้อนี้ ตายแก้วครับไปส่งของกันครับ